ไม่มีอะไรแทรกกลางเขาได้เลยจริงๆข้อที่สาม ออกกำลังกายหรือคุมอาหารหนึ่งสองสาม คนหนึ่งออกกำลังกายน้องกันคือคุมอาหารอ่ะโอเคผิดแล้วหนึ่งนะ ข้อที่สี่นะ ข้อที่สี่ ทำไมแอบมองพี่เขาอย่างนั้นนะ
ก็ตั้งใจอยู่ตั้งใจฟัง
โอเคข้อที่สี่หวานหรือเปรี้ยวหนึ่งสองสาม อ้าว
ผมกินหวานอ่ะ
คนหนึ่งกินหวานคนหนึ่งกินเปรี้ยว
การกินเปรี้ยว
อ๋อโอเค
โอเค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 
อ่ะ ต่อไปต่อไป ต่อไปใจให้ตรงกันนะ ภูเขาหรือทะเล เดี๋ยว
ชอบมากเขาชอบไปมากทะเลทะเล
ชอบไปทะเล ทำไมถึงชอบทะเลคะ
ชอบถ่ายรูป
ถ่ายรูปครับ
อ๋อค่ะ
ชอบไปเดินเดินเดินถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย
เดินแบบเตะน้ำทะเลหน่อย
อย่าอย่าอย่า
แล้วแต่ครับแล้วแต่
อ๋อ
ว่ายน้ำบ้างลงน้ำบ้าง
โอเค
ๆอ๋อ อ่ะโอเคชอบไปทะเลเนาะอ่ะโอเคต่อไปนะคะข้อหกนะ อาหารคาวหรืออาหารหวานหนึ่งสองสาม อ่ะตรงกันตรงกันตรงกันจ้าก็คือ อาหารคาว
ใช่
ชอบทานอะไรคะ
ผมไม่ชอบกินของหวานแต่เขารู้ว่าเขาจะตอบคาวไง
เอ้า
เอาเราก็เลยต้องตอบคาวให้มันเหมือนกันถูกไหม
ใช่
เกมมันคือให้เหมือนกัน
ใจตรงกัน
Yeah
การชอบกินอาหารที่แบบมีรสชาติแบบเผ็ดๆแซ่บ
เผ็ดเผ็ดแซ่บแซ่บ อ๋อแต่พี่เขาคือตั้งใจแต่แบบว่าตั้งใจที่จะแบบ
นี่กินไม่ได้เลยนี่กินเผ็ดไม่ได้เลย
ๆกินไม่ได้
ไม่ได้เลยนะโอเคอ่ะมาต่อนะคะ อาหารคาวอาหารหวานไปแล้วนะต่อไปนะคะ มืดหรือสว่าง หนึ่งสองสาม
มืด
มืดทำไมอะคะชอบความมืด
ใช่เพราะว่าสว่างเดี๋ยวมันดำครับ
อ๋อสว่างแดดจ้าอะไรเงี้ยไม่ชอบ
ไม่ เออเออเออใช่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 
อ่ะกันล่ะ
กันเหรอชอบมืดๆครับแต่ถ้าถ่ายรูปชอบสว่าง
อืมเน้นถ่ายรูปเหมือนกันเนาะเรา <laughs> โอเคชอบมืดๆมากกว่าเนาะโอเค
ครับ
ข้อต่อไปข้อแปดค่ะ
ก็คือ
แอบรักหรือบอกรัก อ่านเองน่ารักเองโอเคหนึ่งสองสาม
ไม่
ไม่
แอบ
แอบมันทรมานอ่ะ
ใช่แอบมันเจ็บเธอ
เออ
แอบไม่ได้ไม่ได้
บอกไปเลยดีกว่าว่า
บอกก็เจ็บเหมือนกันแต่ว่าได้ระบายไง
เพราะว่าเราก็ไม่รู้คำตอบจะคืออะไรใช่ปะ
ใช่
ไหนไหนจะพี่นึกภาพไม่ออกอ่ะอยากรู้ อยากรู้ไหมคะอยากรู้เนาะเพราะพี่นึกภาพไม่ออก
เหตุการณ์สมมุติอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่เหตุการณ์สมมติว่าเอ้ยเราจะบอกรั กันกับคนที่เราแอบรักเราต้องทำยังไงอย่างเงี้ย
เขาบอกเฮ้ยชอบก็พูดเลย เอ้าผมว่า
เป็นคนตรงๆ
พูดไปเลยดีกว่าไอ้กันก็น่าคงน่าจะบอกเหมือนกันแหละถ้าสมมติว่าเกิดเหตุการณ์อะไรแบบนี้
ใช่
บอกรักบอกยังไงคะกันมีวิธีบอก
ชวนไปเที่ยวเขาชอบชวนไปเที่ยวเขาบอกรักเราชอบชวนไปเที่ยวอ๋อโอเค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 
รักนะ อยาก
โทษที
ให้กันตอบก่อนอะไรนะ
รักนะ
รักนะ
อ่อนมากอ่อนสุด
รักนะอันเนี้ยเราก็เหมือนแบบว่าเอ้ยบอกกับใครก็ได้อยู่แล้วหรือเปล่ามันถ้าแบบเป็นคนพิเศษอะ รักใครโอ้รักใคร รักนะรักใคร
รักปะปีนะ
ๆไปเลยไปเลย